สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะมา พูดเกี่ยวกับดาวเคราะห์ที่เรา จะส่งไปยังไงนะคะ จะส่งไปสู้รบกับดาวเคราะห์อื่นยังไง แล้วมันเกี่ยวข้องกับ ฐานอาณาเขตรองกันเราของเราอย่างไรนะคะ ทีนี้มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากนะคะ ก็ ยังไง คำถามที่ ยากๆ ดิฉันก็จะขอยังไม่ พูดถึงนะคะ เพราะว่า ขอเอาเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าถ้าจะไปบอกยากๆเลย เดี๋ยวเพื่อนๆที่ติดตาม วิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะคะ แล้ว ถ้ายิ่งทำให้ยากขึ้น ดิฉันจะได้ อัดตามพร้อมตามกับที่ดิฉันเล่นอยู่ด้วยนะคะ ยังไงจะพยายามที่จะตอบคำถามบน Facebook Page ให้ได้มากที่สุดนะคะ ยังไงก็ รอกันหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องการวิจัยหรือ อธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ ของต่างๆ ชิ้นต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ จะมีอยู่ในฟอรัมเร็วๆนี้นะคะ จะมีเป็นรายละเอียดเลยนะคะ ว่า ความแข็งแกร่งคืออะไร อะไรเพิ่มยังไง การจะใช้ เพชรพลอย มันจะมี พวก อะไรอื่นๆอีกตามมานะคะ ยังไงก็ รอไปก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ฐานอวกาศนะคะ เรา เช็คก่อนนะคะ ว่ามีเรือเราเท่าไหร่นะคะ มีกี่ลำ เราอยากเอาลำไหน ก็เล็งไว้ก่อนนะคะ ที่จะเอาไปรบนะคะ ตอนนี้ดิฉันมีอยู่3ลำนะคะ คลิกไปต่อไปนะคะ คลิกไปที่ Galaxy นะคะ เราจะเห็น ดวงดาวมากมายเลยนะคะ ดาวเคราะห์มากมายนะคะ ก็จะมีดวงดาวของเราดวงหนึ่งที่เป็นชื่อของเราเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตราของ ตัว กองพันทหารที่เราเข้าไปนะคะ ที่เราอยู่นะคะ ส่วนทีนี้ก็เป็นชื่อของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆอยากจะเข้าไปสู้กับ ดาวเคราะห์ที่อยู่ข้างๆ เพราะกลัวเขาจะโจมตีเรานะคะ เราก็ทำได้โดยการคลิกไปที่ดาวเคราะห์ของเขานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็คลิกไปที่ส่งนะคะ มันจะโชว์ให้เราเลือกกองทัพที่เราดูไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะส่งตัวไหนนะคะ ฉันขอเลือกกองที่3นี้นะคะ แล้วเราก็คลิกโจมตีค่ะ ทีนี้ เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องใช้แต้มความแข็งแกร่ง2แต้ม ไอ้แต้มความแข็งแกร่งนี้คือแต้ม ไอ้โทษค่ะ คือแต้ม SP นะคะ หรือว่าแต้มบัตรขยันนะคะ เดี๋ยวยังไง จะเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ ทีนี้เราก็ตกลงไปนะคะ ทีนี้เวลาเราส่งยานไปเนี่ยนะคะ มันก็จะไปอยู่หน้าตรงนี้นะคะ หน้าตรงนี้เข้าไปได้จากตรงไหนนะคะ มันจะเข้าไปที่ ปุ่มตรงกลางสีเขียวเนี่ยนะคะ ตรวจสอบรายชื่อการเดินทาง คลิกเข้าไปก็จะเข้ามาหน้าที่นี้นะคะ ตรงนี้เป็น ก่อนที่เราจะไปสู้เนี่ย เราก็ต้องนะคะดำเนิน เหมือนกับ ส่งเครื่องบินไปอะค่ะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ทีนี้อันนี้ฉันจะยังไม่ขอสู้นะคะ คือจะ เอาคร่าวๆก่อนว่าส่งไปยังไง นี่คือส่งไปแล้วก็รอนะคะ รอ นี่เขาบอกให้รอ 9 นาทีกว่า แล้วก็รอได้นะคะ แต่เพื่อนๆก็จะได้ต้องรออีกประมาณ อีกสักพักหนึ่งด้วยนะคะ ในการที่จะต่อสู้แล้วก็รอดูผลว่ากองทหารใครแข็งแรงกว่ากันนะคะ ก็เขาก็จะบอกผลมาว่า เราชนะหรือเราแพ้นะคะ กลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ส่งไปเสร็จแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ตรงนี้เป็นที่ เป็นช่องที่บอกว่ายานเรากำลังเดินทางอยู่นะคะ ทีนี้มันหายไปแล้วนะคะ แปลว่าเดินทางกลับมาแล้วนะคะ บางคนยังไม่แน่ใจเรายังไปคลิกตรงช่องอื่นได้นะคะ ว่ากำลังสู้รบอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้ขอปิดไปนะคะ เราจะไปหาไอตัว ยานรบของเราที่เราส่งไปกันนะคะ คลิกไปที่ฐานอวกาศนะคะ ไม่เจอนะคะ นี่ของดิฉันสองลำไม่ได้ส่งไปนะคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ลาก หน้าจอเนี่ยนะคะ ไปตรงมุมข้างๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ มันจะอยู่มุมนี้นะคะ มันจะกลับมาตรงมุมเราเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็คลิกไปที่เรือนั้นริม เรือที่อยู่ริมตรงนี้นะคะ กองยานเนี่ยนะคะ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ คลิกตรงไหนก็ได้ว่างๆ เพื่อจะส่งมันเข้ามานะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่า เวลาเราส่งยานไป แล้วกลับมาเนี่ย ยานไปอยู่ตรงไหนนะคะ ยังไงเดี๋ยววิดีโอหน้าจะ มาพูดเกี่ยวกับ ภารกิจประจำวันนะคะ ว่า อยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อนๆจะได้ตามกันได้ครบนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็คลิกไปที่ชอบหรือไลค์นะคะ ยังไงก็ ชวนเพื่อนๆเข้ามาคลิกเยอะๆนะคะ เราจะได้ช่วยๆกันแชร์ประสบการณ์และก็ความรู้เกี่ยวกับเกมนะคะ ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ